สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมพาน้องนะครับมาแนะนำนะครับวิธีการสตาร์ทรถและก็จะดูว่าการสตาร์ทของแต่ละครั้งเนี่ยถ้ารถเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เนี่ยจะต้องระมัดระวังยังไงนะครับในการสตาร์ทรถนะครับซึ่งมันมีวิธีการดูอยู่นิดเดียวนะครับซึ่งถ้าหากเราผิดพลาดตรงนี้เนี่ยแล้วรถอยู่ในเกียร์เนี่ยถ้าเราบิดสตาร์ทไปเนี่ย รถอาจจะพุ่งนะครับอาจจะชนในสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้านะครับเกิดความเสียหายได้นะฮะดังนั้นต้องระมัดระวังนะครับในการสตาร์ทรถนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมตามมา เลยครับ นะครับเดี๋ยวผม เอากระจกลงก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในอีซูซุกระบะนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed นะทีนี้น้องๆเวลาสตาร์ทรถนะครับเราต้องจับ ดูว่าเกียร์มันอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างหรือเปล่านะครับเกียร์ธรรมดานะครับให้ระลึกถึงเสมอนะครับว่าให้ขึ้นเบรกมือไว้นะครับให้ขึ้นเบรกมือเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะสตาร์ทนะครับแล้วก็เกียร์ต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับสำหรับรถเกียร์ธรรมดา การที่เราจะรู้ว่าเกียร์ว่าง ให้ผลักไปนะครับทั้งหมดเลยนะครับให้มันอยู่แล้วมันก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับหากมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับเราผลักไปไหนมันก็ไม่ไปนะครับ ถ้ามันอยู่ในเกียร์ว่างเนี่ยฮะเราผลักไปไหนมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมตรงกลาง นะครับนะฮะการที่รถอยู่ในตำแหน่งเกียร์สมมุติอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง นะครับเขาเข้าเกียร์เอาไว้แล้วเขาไม่ได้ปลด มาอยู่เกียร์ว่างแล้วเราสตาร์ทเนี่ยโดยที่เราไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับรถก็จะพุ่งไปข้างหน้าทันทีเลยนะครับดังนั้นการขึ้นมาสตาร์ทสำหรับ รถเกียร์ธรรมดาให้ขึ้นมาอยู่บนรถเสมอนะครับทุกครั้งนะครับแล้วก็การสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเกียร์ว่างนะครับ ต้องระมัดระวังนะฮะสมมตินะฮะมันอยู่ในเกียร์ว่างแล้วเราก็สตาร์ทได้เลยนะครับตอนนี้ ปึ๊บเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเอาไว้นะครับป้องกันเอาไว้ นะครับ อันนี้ คือมันอยู่ในเกียร์ว่างแล้วโอเคนะครับปลอดภัยนะครับ ถ้าสมมติมันไม่อยู่ในเกียร์ว่างนะครับ การที่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ในเกียร์ว่างหรือเปล่าให้ safe ไว้ก็คือเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกไว้ สตาร์ทได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
ถอย ถอย
นะฮะมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับมันก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับที่มันพุ่งไม่ได้เพราะเราขึ้นเบรกมือเอาไว้นะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับในการสตาร์ทรถเกียร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเกียร์ออโต้กันครับว่าจะสตาร์ทยังไงนะครับแต่เกียร์ออโต้จะ safe กว่าเกียร์ธรรมดา ไปเลยครับ ครับต่อไปเราก็ไปอยู่ในรถตัว Isuzu D-Max นะครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยถ้ามันเข้าเกียร์ P ไว้นะครับเราไม่ต้องขึ้นเบรกมือก็ได้นะครับ ในการสตาร์ทรถเกียร์ออโต้นะครับ ให้เราดูว่านะครับมันอยู่ในตำแหน่ง P นะครับแต่การ safe ในโหมดของเกียร์ออโต้เนี่ยเขาค่อนข้างจะ safe อยู่แล้วล่ะนะครับ รถจะสตาร์ทได้ในโหมดในเกียร์ออโต้นะครับก็จะอยู่ในตำแหน่ง P และก็ตำแหน่ง N เท่านั้นนะครับในตำแหน่งอื่นเนี่ยไม่สามารถสตาร์ทได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติรถต้องอยู่ในตำแหน่ง N นะครับเดี๋ยวกด shift lock ลากมา N นะครับอันนี้ก็สามารถสตาร์ทได้นะครับแต่ว่า เอาไว้เวลาเราไป จอดห้างนะครับที่ไปจอดขวางคนอื่นเขานะครับแล้วมันก็สามารถเข็นได้นะครับแต่ถ้าเข้าเกียร์ P เข็นไม่ได้นะครับ เห็น นะครับ โอเคเดี๋ยวต้องมาอยู่ในตำแหน่ง P อ่ะสตาร์ทปุ๊บ เดี๋ยวเขาคัดก่อน กุญแจผิดไป ครับเกียร์ออโต้นะครับจะสตาร์ทได้2ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งเกียร์ก็คือตำแหน่งเกียร์ P กับเกียร์ N นะครับในกรณีที่เราจอดขวางคนอื่นนะครับให้ลากมาตำแหน่งเกียร์ N นะครับแล้วมันก็สามารถสตาร์ทได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าปลอดภัยที่สุดก็คือเกียร์ P นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทตำแหน่งเกียร์ N ก่อนนะครับ เกียร์ออโต้จะต้องกดเหยียบเบรกไว้เสมอนะครับแล้วก็สตาร์ท นี่คือติดแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่งเกียร์ P นะครับเดี๋ยวสตาร์ทตำแหน่งเกียร์ P ให้ นะครับ เหมือนกันครับเกียร์ออโต้ค่อนข้างจะ safe นะครับแต่ถ้ารถอยู่ในตำแหน่งเกียร์อื่นนะครับมันจะสตาร์ทไม่ติด สมมุติอยู่ในตำแหน่งเกียร์ R นะครับ รถจะสตาร์ทไม่ติดทันทีเลยนะครับเพราะมันถูกติดตั้งเอาไว้นะครับว่าหากอยู่ในโหมดของเกียร์อื่นนะครับเพื่อป้องกันความ เสียหายแล้วก็ความปลอดภัยนะครับ ในการสตาร์ทรถนะฮะ ป้องกันแล้วก็ safe กว่าเกียร์ธรรมดานะครับ น้องๆจำเอาไว้นะครับต้องดูนะครับเกียร์ออโต้สรุปก็คือต้องอยู่เกียร์ P เท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้า เกียร์ธรรมดานะครับต้องอยู่ในโหมดเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับสามารถผลักไปซ้ายขวาได้แล้วกลับมาอยู่ที่เดิมนั่นคือเกียร์ว่าง นะครับ วันนี้สรุปไว้แค่นี้นะครับขอให้น้องๆระมัดระวังนะครับในการสตาร์ทรถเอาไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ